หางหมู
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องหมูตันอีกแล้วนะครับ กับพิธีทำบุญของชนเผ่าอาข่าแบบดั้งเดิมนะครับ วันนี้มีควันนะ วันนี้ที่นี่นะฮะ บ้านห้วยศาลานะครับทำพิธีผูกขวัญ เรียกขวัญนะฮะ ก็มาดู ก็มาตามดูบรรยากาศของภายในวันนี้นะครับ
อย่าอุ้มมันนะ
เวลาที่พี่น้องชนเผ่าอาข่าที่ยังนับถือศาสนาแบบดั้งเดิม มีความเจ็บไข้ได้ป่วยนะฮะ รู้สึกว่าบ้านเนี่ยดูแล้วไม่ปลอดภัย รู้สึกว่าร่างกายหรืออะไรก็ตามนะ เหตุการณ์ใดๆก็ตามนะฮะ พี่น้องชนเผ่าอาข่า ที่ยังนับถือศาสนาแบบดั้งเดิมนะครับท่านผู้ชมนะฮะ เมื่อใดก็ตามที่รู้สึกว่า ได้รับเคราะห์หรือ เกี่ยวกับการอาการเจ็บไข้ได้ป่วยทางร่างกาย หรือ ทางมี หรือมีความรู้สึกว่าช่วงนี้โชคไม่ค่อยดีนะฮะ มีแต่เรื่องร้ายๆเข้ามาในบ้านนะฮะ ก็จะทำการที่เรียกว่าทำพิธีผูกขวัญนะครับ ผูกขวัญนะฮะ เป็นข้อมือนะครับ เอาสายสิญจน์มาผูก ช่วยๆกันทำนะฮะ ไปดูบรรยากาศเลยนะฮะ
เออเธออาพี
想刚啊，想个发来咪关了哇哇。啊，别จะไปอ่ะ别จะไปเมืองจีนเลยเหรอลูก
啊啊！就就那没有家了，我去哪个走。
ในวันนี้ก็มีพิธีกรรมที่เรียกว่าทำบุญผูกขวัญข้อมือนะฮะก็มีการเรียกผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นฝ่ายชายและฝ่ายหญิงนะฮะมีในวันนี้นะฮะผู้สูงอายุมาร่วมประกอบพิธีกรรมนั่นเองนะครับ ก็เพื่อเป็นสิริมงคลนะฮะมาร่วมด้วยช่วยกันผูกขวัญให้ผู้ที่รู้สึกว่าโชคไม่ค่อยดีนะฮะก็ช่วยกันเท่าที่จะผูกกันได้นะฮะอาจจะไม่รวมไปถึงอาจจะรวมไปถึงนะฮะลูกหลานนะฮะที่มีความเกี่ยวข้องกันเป็นเครือญาติ ก็สามารถผูกข้อมือร่วมด้วยได้นั่นเองนะครับ อร่อยนะครับกล้วยปิ้ง
มาคู่บอล
อย่าคือกันเลยนะ
ไก่เนี่ยใช่ไหม
秋没有叫去。
เฮียเฮียปีนั้นนะกูเองเนี่ย
กล้วยปิ้งนะครับ อร่อยนะครับ
嗯，
โอ้ยชิงอะเด็โอ้
我去没叫去。
โยชิไม่ได้พอถอยถอยถอย
อืม
ศิลปินพาคินมาแล้วนะครับท่านผู้ชมฮะ
วิดีโอถอย
หาถอยเมียจีพักเออ
อ๋อ
ทักทายกันร้อนเลยฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้มาบ้านพี่อายุนะครับพี่อายุตาเปียว
บ้านพี่ บ้านน้องเคนะฮะ ที่นี่บ้านห้วยศาลานะครับมาร่วมบุญกันผูกขวัญนะฮะของพี่น้องชนเผ่าอาข่าที่ยังนับถือศาสนาแบบดั้งเดิมนะฮะก็มีน้องพาคินนะฮะแล้วก็ไอ้ดำนะครับหรือว่า น้องดำนะฮะน้องดำสุดหล่อแล้วก็รวมกับผมคือหมูตันนะฮะ
คนนี้ก็ชื่อก็ชื่อ คนนี้ก็ชื่อภาษาอาข่าเขาจะชื่อว่าอาสอครับ
คนนี้ก็อาเสาะนะฮะท่านผู้ชมอันนี้ก็อาเสาะนะ
ก็อาสอครับ
เสาะสองเสาะมารวมกันแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะคืนนี้
สองสอครับ
อืม
我看罢了，今天俺家。
阿妹
Jawr nga jawr ba. Jaq nga ni mya jiba jiba mi no. Mya lo bo. Jiba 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 ye. Maqya bae laf ma zmq ma jeq. Mr mae-anq maqya bae laf-eu gharduq-anr. Jawrjawr-aer mya jawr maqnga. Jawrkov-aq, jawrkov-aq lar lar ma jawrkov. Tiqpov nae cawqkar nar ngaq kar coeq-awr le le. Jawr, irkanr taq jawr larkeuv nar jeq maqjawr khoer bar coeq.
Aqjeq coeq-anr nya laer gaqbyav ya, jeq coeq-anr
Nymr jawr lawq le.
nya
Bar ir lawq tiqgar keuv de.
Aqjeq kanr nya laer laer aer-aq, pawq tawv baf haw le mae. Ur maqngeur nga ghof-aer mae bawr aqbawr coq kanr le nga de laer.
Ya ur laer heudeuq laer ya deuq nga.
Aqjeq jawrkaq-aer nga ghoer pan laer lar. Teu teugar tu-eu shuqghaq jir lar-euq taf nar, teughaq laer ghaq laer baf nae, aqjeq ya ghawq-ar teu, ircif aqjox ghae-aq nar, nae aer-aq, aer, ya aer-a teu, teugar aqjeq ya ghawq-ar de ghaq laer ghaq laer nyiq taeq-awr, gar aqjeq ya ghawq ya aer-a nae dawq. Aqjeq tae nyiq taeq taeq maqngeur maqsiq. Aqjeq cawq siq nae, tae nyiq taeq ya
Laer aqlur nae laer khanq-anr mawr nar gaq-eu.
ตามไปสิ ใครจะกินน้ำอ่ะ เร็วๆ ด้วย โอ้
เดี๋ยวๆ เนี่ยช่วย เนี่ยเลย
那样。
เดี๋ยวเรียกถอนนะถอนจะมาถอย
我在
พิธีผูกขวัญของชนเผ่าอาข่าที่ยังนับถือศาสนาแบบดั้งเดิมนะครับท่านผู้ชมนะฮะวันนี้ก็เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หมูตันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้หมูตันนะฮะได้สร้างสรรค์คลิปสื่อสิ่งดีๆให้ท่านผู้ชมในโอกาสต่อไปนะครับ สวัสดีครับ